สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับผักข้างรั้วอีกต้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผักไชยาหรือว่าคะน้าเม็กซิกันนั่นเองนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าต้นผงชูรสเนาะหรือว่ามะละกอกินใบนั่นเองนะคะ ซึ่งต้นไชยาหรือว่าคะน้าเม็กซิกันนี้นะคะเขามีถิ่นกำเนิดก็มาจากคาบสมุทรยูกาตันนั่นเองนะคะ ประเทศเม็กซิโกเนาะทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ แล้วก็แพร่ขยายไปยังกัวเตมาลาจนถึงอเมริกานั่นเองนะคะ ชาวเม็กซิโก ชาวกัวเตมาลานะคะ มักจะใช้ประกอบ อาหารนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆคะน้านั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะทุกคน แล้วไอ้ที่เราเรียกว่าผักไชยานะคะ คือจริงๆหลายคนก็อาจจะคิดว่าเขามาแพร่มาทาง สุราษฎร์เนาะทางอำเภอไชยานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาว่ากันว่านะคะคำว่าไชยานี้อาจจะเป็นคำที่พ้องเรียกที่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าชายานั่นเอง ซึ่งเป็นภาษาสเปนนะคะ แปลว่าลมหายใจแห่งชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วว่าพอ เราเรียกเนาะเรียกชื่อพ้องตามภาษาสเปนเนาะเราก็จะพ้องเพี้ยนว่าเป็นผักไชยานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะทุกคน แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะคะ เป็นพืชต้นอวบน้ำนะคะ สูง 2-6 เมตรเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะตัดแต่งให้สูงอยู่ประมาณ 2 เมตรนะคะ เพื่อจะได้เก็บยอดกินใบได้ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหลังหมู่บ้านของเรานะคะ ก็ไม่ค่อยมีใครมาตัดแต่งนะคะ เพราะว่าเขาปลูกไว้ให้ชาวบ้านทานกันนั่นเองนะคะ ก็สูงนะคะ สูงเนี่ยเกิน 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ไม่ค่อยมียอดนะคะ แต่ว่าต้นข้างล่างก็จะมียอดเยอะหน่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ ผักไชยาผักคะน้าเม็กซิกันเนี่ยไปทำอาหารกันนะคะ ไปทานกันนั่นเองนะคะ คะน้าเม็กซิกันหรือว่าผักไชยานะคะ เขาก็จะมีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ แล้วก็ใช้เป็น ยาระบายขับปัสสาวะนะคะ เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะ เพิ่ม ช่วยการย่อยอาหารด้วยนะคะ มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ ซึ่ง จะมีรายงานว่าคะน้าเม็กซิกันนี่เขาเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าผักใบเขียวอื่นๆถึง 2-3 เท่าด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นิยมนำใบและยอดอ่อนมารับประทานนะคะ ซึ่งมีรสชาติคล้ายกับคะน้านั่นเองนะคะ แต่เนื่องจากนะคะในผักไชยานะคะเขาจะมีสารพิษไฮโดรไซยานิกนะคะ ไกลโคไซด์นะคะ หรือว่าสารไซยาไนด์นั่นเองนะคะ เวลารับประทานก็เลยไม่ควรที่จะรับประทานแบบดิบนะคะ ควรนำไปผ่านความร้อนนะคะ หรือว่าทำให้สุกก่อนนั่นเองนะคะ ถึงจะรับประทานได้เนาะ เพราะว่าสารชนิดนี้นะคะ เวลาโดนความร้อนเขาก็จะถูกทำลายไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะรับประทานแบบสุกนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเก็บมานะคะ ได้ประมาณเท่านี้นะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดไหลผ่านน้ำนะคะ หลายๆน้ำจนยางเขานะคะ หมดไปนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุปจากผักคะน้าเม็กซิกันหรือว่าผักไชยากันค่ะ เพราะว่าเขามีรสชาติอูมามิเนาะ เวลาทำกับข้าวก็ไม่ต้องเติมผงชูรสนั่นเองนะคะ ก็จะมีรสอร่อยธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็ได้ มาแล้วนะคะ นี่ก็คือ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำ พอประมาณนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการนำผักคะน้าไชยานี่นะคะ ผักไชยาเนี่ย ผักผงชูรสเนี่ย มาต้มนะคะ เพื่อที่จะ เอาน้ำของเขานะคะ เก็บไว้เป็นน้ำสต๊อกไว้ทำกับข้าวไว้ทำ ต้มจืดทำแกงเห็ดทำอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ ให้เขาเป็นแบบเขามีความอูมามิธรรมชาติเนาะ น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเอา ผักนี่ลงต้มเลยนะคะ เราจะต้ม จนให้เขามีน้ำสีเขียวออกมานะคะ นี่เราไม่ ได้ใส่อะไรเลยนะคะ นี่ ได้เป็นผักต้มด้วย แล้วก็น้ำที่เราต้มนะคะ สามารถใช้เป็นน้ำสต๊อกได้นะคะ เราก็ต้มนะคะ จนน้ำเขียวๆเขาจะออกมานะคะ ผักก็เริ่มนิ่มนะคะ แต่จริงๆคือคุณยายเนี่ยเขาจะทานผักที่แบบนิ่มๆนะคะ เพราะว่าคุณยายไม่มีฟัน ดังนั้นในผลพวงที่เราต้มผักเราก็ได้น้ำ เขียวๆนะคะ น้ำผักนั่นเอง อันนี้คือผักปลอดสารพิษนะคะทุกคน ผักไชยาก็เป็น ผักผงชูรสเนาะ น้ำเขาเริ่มออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะคะทุกคน สีเขียวอ่อน อันนี้ก็ต้มมาประมาณ 15 นาทีกว่าๆแล้วนะคะทุกคน เราก็จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำผักขึ้นนะคะทุกคน เอาผักขึ้นนะคะทุกคน นี่เราก็ได้น้ำซุปผักของเราแล้ว นี่คือ ค่ะเดี๋ยวเรา ก็จะกรองเอาแต่น้ำเขานะคะกรองเอาน้ำเขานะคะ นี่คือน้ำซุปเขียวๆนี่เนาะ เดี๋ยวค่อยเทกรอง เอาไปทำซุปไว้นะคะ ได้น้ำซุป ใสๆ มีอูมามินะคะ อันนี้คือเราไม่ได้เติม อะไรเลยนะคะ ก็คือจะเป็น สีธรรมชาตินะคะทุกคน นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเก็บ น้ำซุปนี่นะคะ ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ภาชนะเก็บไว้ สำหรับทำกับข้าวนะคะ ทำต้มจืด ทำแกงเห็ด ทำ ต้มยำอะไรก็ได้ค่ะ เขาก็จะเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเย็นแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุถุงอย่างนี้นะคะ เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ ทำต้มจืด ทำเป็นน้ำสต๊อกเพื่อทำกับข้าวต่อไปนะคะ ส่วนผักที่เราต้มไว้นะคะ วันนี้เราก็จะมา มีเมนูนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกกะปินั่นเองนะคะ กะปิไก่กลางทอดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาอร่อยด้วยกันนะคะ มาทานข้าวกันค่ะกับน้ำพริกกะปิ ผักไชยาลวกผักสดนะคะ มาทานกันค่ะ วันนี้ก็มาส่งต่อนะคะ เรื่องราวของผักไชยาหรือว่าคะน้าเม็กซิกันให้กับเพื่อนๆรับชมเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณการรับชมนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ